สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรริน มาออกนอกสถานที่นิดนึงเนาะวันนี้แพรรินมาอยู่บนที่ดินของเพื่อนค่ะ ซึ่งมีขนาด สองพัน ไร่ใหญ่มาก ซึ่งเพื่อนคนนี้นะคะกำลังจะทำอภิมหาโปรเจกต์มี โรงเรียนอินเตอร์อยู่ในที่ดินมีสนามกอล์ฟมี retirement เยอะมากนะคะบน สองพัน ไร่ มูลค่าโปรเจกต์นี้ก็น่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะ อันนี้คือตีคร่าวๆนะ ใหญ่มากจริงๆนะคะแต่บอกไม่ได้นะคะว่าที่ตรงไหน ตอนนี้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ไม่เกี่ยวนะคะ คลิปนี้นะคะ เอ่อเอาความรู้เก็บความรู้มาฝากแฟนเพจเช่นเคยนะคะว่า เอ๊ะเวลาเราซื้อที่ดินสักแปลงเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมีศักยภาพเท่าไหร่ หรือมีราคาที่ควรจะเป็นเท่าไหร่ หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะทำไมที่ดินบางแปลงเนี่ยที่ดินติดกันเลยทำไมราคาต่างกันหลายเท่าตัวแบบนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะคะก็คือเรื่องของตัวศักยภาพที่ดินค่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าที่ดินเนี่ยมันแพงหรือมันถูกเนี่ยมันอยู่ที่ศักยภาพที่ดินนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการแปรรูปค่ะ คุณอาจจะเห็นได้ว่าที่ดินในเมืองโซนใจกลางเมืองเลยอย่างเช่นเอกมัยทองหล่อสาทรสีลมโซนใจกลางเมืองเนี่ยจะมีแต่คอนโดผุดขึ้นหรืออาคารสำนักงาน อะไรแบบนี้ที่มันสูงสูงใหญ่ๆโตๆจะอยู่ในเมืองเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นชานเมืองเนี่ยมันก็จะมีอสังหาประเภทแนวราบมากกว่า อย่างเช่นทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแบบนี้นะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าที่ดินในเมืองเนี่ยมันมีเรื่องของราคาที่สูงเนาะ แล้วเหตุผลที่ทำให้ราคาที่ดินในเมืองมันสูงเนี่ยก็เพราะว่าที่ดินในเมืองเนี่ยมันมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาที่ดินได้มากกว่า นะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินขนาดหนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่ก็คือสี่ร้อยตารางวาเนาะสี่ร้อยตารางวาสี่ร้อยตารางวาเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ถ้าเกิดเป็นที่ดินในเมือง อย่างเช่นทองหล่อเอกมัยอะไรแบบนี้ค่ะ สมมุตินะสมมุติสมมุติไปก่อน ว่าได้ค่า เอฟ เอ อาร์ นะคะ หรือเรียกว่า floor area ratio ก็คือค่าที่จะสามารถทำให้ที่ดินแปลงนั้นนะสามารถพัฒนาก่อสร้างได้แบบเต็มแม็กเลยได้กี่ตารางเมตรนะคะ สมมุติว่าได้สักสิบเท่า แสดงว่าพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรเนี่ยจะก่อสร้างได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตรค่ะ แต่ถ้าเกิดกลับกันเป็นที่ที่มันแบบอยู่ชานเมืองเลยอ่ะอยู่ชานเมือง มันอาจจะได้ค่า floor area ratio อยู่แค่สักหนึ่งเท่าอย่างเงี้ยหรือสองเท่าอย่างเงี้ยแสดงว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ขนาดที่ดินที่มันเท่ากันนะ แต่สามารถพัฒนาก่อสร้างได้ไม่เท่ากันและ ถ้าเป็นที่ที่ชานเมืองหรือนอกเมืองอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้แค่ถ้าเกิดได้ เอฟ เอ อาร์ ได้ที่สองเท่าเนาะก็เท่ากับว่าได้เท่าไหร่คะ ได้แค่ สามพันสองร้อย ตารางเมตรเนาะ เห็นอะไรยัง เห็นแล้วเนาะว่าค่า เอฟ เอ อาร์ เนี่ยมีผลอย่างมากในการที่จะสามารถ พัฒนาที่ดิน ดังนั้นแล้วกำลังจะบอกว่าเรื่องแบบนี้แหละมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ที่ดินเนี่ยบางแปลงนะคะ ที่ดินติดกันเลย ที่ดินติดกันเลย แต่มูลค่าต่างกันแบบหลายเท่าตัว เพราะว่าบังเอิญว่ามันอยู่ในช่วงต่อของค่าเรียกว่าอยู่ในช่วงต่อของผังสีเนาะ อันนึงอาจจะได้ผังสีสีแดง อันนึงอาจจะได้ผังสีสีน้ำตาล อย่างเงี้ย เรื่องของผังสีไปศึกษากันเองเนาะ โอ้ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆ ตอนนี้ด้วยความที่มันอยู่ช่วงรอยต่อใช่ไหมคะ ค่า เอฟ เอ อาร์ ที่ได้มันคนเรื่องกันแล้ว ก็เลยทำให้ศักยภาพในการพัฒนาที่ดินเนี่ยราคาแตกต่างกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เอาเคล็ดลับเกี่ยวกับการลงทุนที่ดินมาฝากเท่านี้เนาะ งั้นไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะ